เอาเรื่องกับรจนา
สวัสดีครับ อยู่กับผมมาสแตง ชาแนล ครับผมวันนี้มาเจอเจอก็เจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ
เอาเรื่องไว้
อยู่กับน้องโรบิน รถไถแต่งซิ่ง ท่อหวีดครับท่อหวีด
แต่เป็นการเกิดที่อยู่นะ แต่มันครับ
แอล ห้าสิบ นะครับก็เอ่อเหมาะสำหรับที่แคบนะครับผม นี่แหละครับที่แคบๆแบบนี้เหมาะสำหรับ แอล ห้าสิบ นะฮะถ้าเอารุ่นใหญ่มากกว่านี้ก็ น่าจะมีปัญหานะครับผม ดันหินแบบนี้ครับ
แล้วถาม
คันเร่งนี่แทบจะไม่ต้องแตะเลยฮะ
เขาก็คุยกัน
เบาหวิวครับ
ตาแดง ตาแดง
แต่ก็อยู่ที่เบสิกคนขับเหมือนกันนะครับผม
ก็ต้องติดตาม
อาศัยประสบการณ์ความชำนาญนะครับผมและความไม่ประมาท
ตามเพื่อเพื่ออยู่ ที่ไปเพื่อนี่
เคลียร์ลิงหินนะครับผม ก็จะเอามาให้มันเต็มตรงนี้
นี่แกเงินแฟนอ่ะพอ
ครับเบสิกการหลบการเลี้ยวนะฮะ น้องโรบินเนี่ยประสบการณ์เยอะครับผม
นี่ทำโทษตามอะไรดูตามตาม คือข้าร่ำได้ตาม
ข้างหน้าที่เกียร์ออกนี่ก็เป็นท่อประปานะครับผม เป็นก๊อกน้ำนะ ประสบการณ์ไม่ถึงก็อย่างว่าแล้วครับผม มีอุบัติเหตุแน่นอน
ทอกับจรูลาทอนะ
เวียเวียเกิดเวียเกิดเวียเกิดเกาะเวียเกิดเกาะเกาะ มันจะเป็นก๊อกน้ำตรงเนี้ย เอาละครับบอกโชเฟอร์นะครับเดี๋ยวมองไม่เห็นก็ จากที่เรามาเอาตังค์โอ้ อาจไปเสียตังค์ได้นะ ใจเย็นๆนะครับผม ใจร้อนไม่ได้ครับที่แคบ เกียร์วิ่งสบายๆแล้วครับเหลือเหลือมุมเดียวครับ ถือว่าประสบการณ์ใช้ใช้ได้นะครับผมประสบการณ์ของน้องโรบินนะครับ อันนี้ต้องใจเย็นนะครับใจร้อนไม่ได้นะฮะ นี่แหละครับคือเหตุผลที่บางท่านออก แอล ห้าสิบ มานะครับผมเพราะว่า เหมาะสำหรับที่แคบนะครับ การออกรถมาก็ต้องก็ต้องดูพื้นที่ พื้นที่ ภูมิ ภูมิประเทศด้วยนะครับผม สำหรับแถวสุรินทร์ก็ส่วนมากก็จะเป็น แอล สี่สิบเจ็ด แอล ห้าสิบ เนี่ยแหละครับเยอะ โอ้โหไอ้ตรงที่ท่อประปายังเฉียดได้ครับถือว่าฝีมือนะฮะ โอ้โหดินน่วมมากเลยครับผม ถ้าใหญ่กว่านี้คงจะติดแน่เลยฮะ จะทำการรีดนะครับผม รีดดึงหินเข้าในนะเพื่อที่จะปาดเข้ามาข้างใน ด้านนี้นะ ว่ายังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ นี่แหละครับการรีดการดึงครับประสบการณ์น้องเขาเยอะมากครับ ยอดขายก็ถล่มทลายครับคันนี้ เจ้าไอ้ไม่ใช่คันนี้สิครับรุ่นนี้ฮะ การดึงรีดดึงรีดครับผมให้มันเสมอฮะ นี่แหละครับแล้วก็จะดึงเข้ามาข้างในนี่แหละครับผม นี่ครับสวยงามครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม ความชำนาญและประสบการณ์ของน้องนี่ ถือว่าใช้ได้นะครับผม ดึงรีดดึงรีดแล้วครับผม ผมครับไอ้ตรงมุมท่อประปาเนี่ยมาสแตงติดแล้วฮะ ก็ เปิดข้างได้ ก็เลยขึ้นดำ เอาตัวรอดได้ครับผม น้องก็จะทำการรีดฮะ เริ่มสวยขึ้นมานะครับผม ดูมุมนี้บ้างครับผม เอาละครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มสวยงามแล้วครับผมอ่า คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่อง มาสแตง ชาแนล นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ มาสแตง ชาแนล ในตามคลิปอีกต่อไปนะครับผม มาสแตง ชาแนล ยังเป็นช่องเล็กๆอยู่นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ